สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริวรรณทุนเพิ่ม ครูผู้ช่วยโรงเรียนวัดโคปูน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ดิฉันเป็นแบบอย่างที่ดีในการแสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง การสื่อสาร เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน พูดจาไพเราะ มีสัมมาคารวะ เชื่อฟัง และปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา เป็นผู้แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ถูกต้องตามกฎระเบียบของข้าราชการครูที่ดี รับฟังความคิดเห็น คำติชมของผู้บริหารและเพื่อนร่วมงาน เพื่อนำมาพัฒนาตนเองอยู่เสมอ สอง คุณธรรมจริยธรรม ดิฉันได้ดำรงตนตามหลักพุทธศาสนา เข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมศาสนาอยู่เสมอ เช่น ตักบาตร ทอดกฐินสามัคคี อีกทั้งยังได้ส่งเสริมและสนับสนุนผู้เรียนให้ประพฤติปฏิบัติตนตามศาสนาที่ตนเองนับถืออีกด้วย สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ดิฉันได้เข้าร่วมอบรม ค้นหาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่ตลอดเวลา ทั้งยังใช้วิชาชีพของตนเองในการสร้างความรู้ให้กับผู้เรียน โดยไม่หวังผลตอบแทน ดิฉันปฏิบัติงานต่างๆ ที่โรงเรียนมอบหมาย มีความมุ่งมั่นในการทำงาน ไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนมีการพัฒนาความรู้ ความสามารถอย่างเต็มประสิทธิภาพ ดิฉันมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นพลเมืองที่ดีของสังคมอยู่เสมอ สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดิฉันได้ศึกษาหาความรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำมาถ่ายทอดให้กับผู้เรียน โดยได้ดำเนินการตามโครงการ ผักสวนครัว รั้วดินสอ ซึ่งทางโรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากสสส และยังได้นำมาสอดแทรกในกระบวนการจัดการเรียนการสอนภายในห้องเรียนได้อีกด้วย ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ดิฉันปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ เต็มเวลา เต็มความสามารถ เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ มีการจัดทำแผนการสอน จัดทำสื่อ และจัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับปรุงและพัฒนาการสอน รู้และตระหนักในหน้าที่ของครู ทั้งงานสอน งานครู และงานวิชาการต่างๆ ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองและสังคมอยู่เสมอ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ดิฉันเห็นถึงคุณค่าและความสำคัญในวิชาชีพครู ไม่สร้างความเสื่อมเสียในวิชาชีพ รู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเองในฐานะครูที่ดี พยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากแหล่งต่างๆ เช่น การอบรมในด้านต่างๆ ที่ส่งผลดีต่อวิชาชีพ มีความมุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้ร่วมงาน เพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนาตนเองให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม ด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และสาระการเรียนรู้ เพื่อนำมาใช้ในการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และจัดทำแผนการสอน มีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย หลังจากการเรียน มีการจัดทำบันทึกหลังการสอน ในแต่ละแผนการเรียนรู้ เพื่อหาสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้น และนำมาปรับปรุงในงานสอนในครั้งต่อไป สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ดิฉันดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อศึกษาปัญหาและพัฒนาผู้เรียน มีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม อบรมนักเรียนในชั้นเรียน เน้นกระบวนการเรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัติจริง ส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืน สาม การพัฒนาตนเอง ดิฉันเข้าร่วมรับการอบรมโครงการต่างๆ ทั้งจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมทั้งเข้าร่วมการอบรม หลักสูตรออนไลน์ และจัดทำรายงานสรุปเข้าร่วมอบรมอย่างสม่ำเสมอ สี่ การทำงานเป็นทีม ดิฉันปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่น โดยยึดหลักความสามัคคี และมีเป้าหมายของหน่วยงานเป็นที่ตั้ง รวมทั้งน้อมรับทุกคำชี้แนะจากผู้ร่วมงานและผู้บังคับบัญชา ในด้านผลการปฏิบัติงาน เพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ดิฉันปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายในแต่ละกลุ่มงานบริหาร ตามขั้นตอนการดำเนินงาน โดยสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ดิฉันใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย และเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน และหลังจากนี้ดิฉันจะมุ่งมั่น ทุ่มเท และเสียสละ เพื่อทำให้นักเรียนมีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ดิฉันขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้คำแนะนำและให้การสนับสนุนตลอดมา ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ค่ะ